หรือยังคะ เงียบ สามค่ะเช็คไมค์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปริรัตน์ค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
ความสิ่งธรรมนำชีวิต เพลงความรักคือผู้ประจำวัด สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนก่อนผู้อื่นเป็นอันดับแรก
What was that? California, you back after you graduate. I want to be a teacher. What is this? Thank you. What is the date today? Today is the
สาม สอง หนึ่ง
The monkey in the zoo knows how สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิต
พูดพูดดิพูดพูด
สวัสดีค่ะ รายการหัวใจแห่งความรักวันนี้ขอเชิญ
ดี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 
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์พรหมพุกการคูณเลขสองหลักที่มีหลักหน่วยเป็นหนึ่งทั้งตัวตั้งและตัวคูณ ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบสี่ นี้คงไม่ยากและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการ
พบกันเช้าวันอังคารนะคะใน บริเวณโรงเรียนของเรานั้น จะประกอบไปด้วย น้ำลมนะคะทีนี้ในเรื่องของความ ให้พวกเราชาวโลกนักเรียนจะสังเกตว่าวันนี้เราจะหายใจสดชื่นกับเรานักเรียนอย่างออนไลน์โดยเฉพาะการทำงานไทยก็คือการมีจิตอาสานั่นเองนะคะเห็น
สี่ ตรงกับวันที่ สิบสอง ห้า แม่ควรใช้มีดหรือกรรไกรในวันตรุษจีน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ
บอกกล้องเอยบริการเอยอะไรอย่างเงี้ยทำให้ไม่ได้ยินออกทำงานเนี่ยโอเค แต่แต่เรื่องที่ต้องปรับปรุงก็จะเป็นเรื่องของการคุยเล่นกันในเวลาทำงานก็เรียน แต่หนูเนี่ยจะได้เรียนรู้ชีวิตของของคนทำมัธยมถึงแม้จะยังไม่ใช่วัยทำงานก็จริง หนูจะต้องเรียน รู้นะคะ การทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ